เดี๋ยวเราจะพาไปร้าน FORPUS Studio กันนะครับ ลงจากตึกมิกมานะครับ จะเจอประตูทางเข้านะครับ เลี้ยวขวาเลยนะครับ แล้วก็เดินตรงมา ร้านจะอยู่จตุจักรพลาซ่านะครับ โซน ดี ซอย สิบเอ็ด เราก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากลงลานจอดรถที่ตึกมิกนะครับ ร้านจะอยู่ทางขวามือนะครับ โปรดสังเกตป้ายดีๆนะครับ ร้านจะอยู่ทางขวามือ เสร็จแล้วเราก็จะ มาถึงหน้าร้าน ปึ๊บ นี่นะครับ นี่เรามาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ ว่าในร้านตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ ครับ ถึงกันแล้วนะครับ ร้านจะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ถึง สี่โมงเย็นนะครับ เราจะมาดูบรรยากาศในร้านกันนะครับ ในร้านก็จะมีอุปกรณ์ของคนที่เลี้ยงนกฟอร์พัสนะครับ ก็จะเป็นของเล่นนะครับ ชิงช้า คอนยืนนะครับ แล้วก็สนามเด็กเล่น อ่า อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ภายในร้าน นี่คือเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ยังมีจำนวนไม่เยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนกกันว่าในนก ในนี้จะมีนกอะไรบ้าง นกก็จะมีลูกป้อนนะครับ ลูกป้อน ลูกป้อนนี้จะมีสีเริ่มต้นนะครับ ก็เป็นประเภทบลู แล้วก็โคบอลนะครับ ถ้าสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น pied turquoise นะครับ แล้วก็ pied coal อ่า อันนี้นะครับจะเป็นลูกป้อนในช่วงอาทิตย์นี้นะครับ ในช่วงอาทิตย์นี้ แต่ถ้าใครไม่อยากป้อนก็จะมี นกที่แทะเองแล้วนะครับ แทะเองแล้ว อันนี้ไม่ต้องป้อนนะครับ ฝึกเชื่อง ตั้งชื่อฝึกเชื่องอย่างเดียว นะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยรางวัลนะครับ ที่เคยจัดประกวดมา แล้วก็ได้รับรางวัลมานะครับ ใครที่สะดวกว่างก็มาชมได้นะครับ ที่ร้าน FORPUS Studio นะครับ จตุจักรพลาซ่านะครับ โซน ดี ซอย สิบเอ็ด แล้วพบกันนะครับ